เดี๋ยวเราพามาดูบ่อโคลนครับ เต็มแล้ว ตอนนี้เราอยู่กับอ่าซูมิโตโมครับ โอ้ กับดินหินนะ เจาะได้ลึกมากครับ ตรงนี้จะเป็นโคลนหมดเลย